ไปหมดแล้วครับโมฮัมหมัดโนเดฮีสุดรักโอ้โหบัดขวาครับมุมแดงสุดรักวอแพงวิเศษยิมพบกับมุมน้ำเงินโมฮัมหมัดโนเดฮีจากอิหร่านอิหร่านกับไทยครับ
อ่ะผมว่าโอ้
โอ้โห
ย ไม่ต่างกันคู่แรกเวทีนี้หุ่นน้องๆยักษ์ทั้งนั้นเลยครับเอาครับ โอ้ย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 เสียวไส้เสียวไส้เสียวไส้ครับ พลเปลจ๋าพลเปลจ๋าอยู่ไหน
โอ้ย ออกอาวุธนะครับเจอหมัดอีกแล้วเจอหมัดหนึ่งสอง
อ้าว ปัญหาว่าคู่นี้ถ้าลงเปลใครจะหามครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห โอ้โหวงในลากมาเสียบลากมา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 ก่อเชือกอย่าก่อเชือกอย่าก่อเชือกโอ้ทีมตัดต่อตัดง่ายเลยครับเลือกเอาเลย
ยกขาแทบจะไม่ขึ้นเลยครับอ่าอยู่ที่สุดรักนะครับจะทำยังไงหมัดขวา
ทีมงานสอนาคินส่งเข้าประกวดครับเจวันนาเจเอาเราก็โดน ไม่ทราบว่าทะเลาะกับสีภรรยาที่บ้านมาก่อนหรือเปล่าครับ นั่นแหละครับดูสุดรักหน่อยครับ
วมปูดไปหมดแล้วครับโมฮัมหมัดโนเดฮีสุดรักโอ้โหหมัดขวาครับเต็มๆครับลูกนี้เต็มๆไม่น่าลุกครับ
โอ้ไม่ไหวครับถูกต้องครับ ดูภาพช้าๆครับคุณมารุต หน้าเชิดหน้าสะบัดหน้าหันครับ เหมือนกับค้อนสามีเลยครับดูปังเข้าไปครับ โอ้โหค้อนเหมือนภรรยาค้อนสามีครับหันฟับเลยครับเจอกำปั้นไม่สะเทือนกลับแล้วครับโอ้โห แววตาของเพชรนานา อ้าวแล้วครับ
โอ้
โอ้
ยมวยมุมแดงเพชรนานาเกียรติชัชนันพบกับ นักมวยจากสปปอ่าทางด้านของกัมพูชานะครับเวียสนาเรือยครับเจอหมัดเจอศอกของเวียสนาเรือยเข้าไปแต่เริ่มมีหมัดนะครับจุกจิกกวนใจนะครับเอาแล้ว
อ้าวแล้วครับ ลูกปัดลูกฟันครับ โอ้โหแกใส่ต้องพังภาพไปสักคนแล้วครับแบบนี้
โอ้โหดูครับการออกศอกของเวียสนาเรือยครับ
ครับอยู่ที่ใครจะออกแคบกว่ากันโอ้โห แม่เพชรนานาแกก็เชิญชวนเหลือเกินครับลอยหน้าลอยตาครับ ดูแล้วแกก็ประเภทโรเบิร์ตบักปลือเหมือนกันครับ แววตาของเพชรนานา อ้าวแล้วครับ
โอ้
โอ้
ย
โห ย้อนความทรงจำครับเพลินไปหน่อยครับนี่ครับตีลังกาซะเลยครับเพชรนานา สะใจตัวเองครับหนังคนละม้วนครับ ยกมือชูชูไว้ครับดูครับนั่นครับตาแกเหมือนโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์ครับบักปลือครับแข้งนี้แข้งเดียวครับ ชีวิตเปลี่ยนเลยครับ โอ้โหกำลังสนุกสนุกครับบักเข้าไปครับ เต็มชายโครงซี่สุดท้ายเลยครับ ดูครับมันจี๊ดทะลุขึ้นขั้วหัวใจครับคุณมารุตครับ หันหลังให้เลยครับโดนปังเข้าไปครับ นี่ครับเลี้ยวขวาครับ โอ้โหจบเลยครับยางกันควันหลุดจากปากครับ ล้มบ่อยๆนี้น้ำหนักตัว
โอ้โห มุมแดงเดอะวินเนอร์สพงษ์อมรพบกับมุมน้ำเงินจากฝรั่งเศสอับดุลตูเร่
อยู่สนามมวยบ้านกลางนี่เขารัฐบาลเขาให้สตังเยาวชนมาเรียนมวยไทยเลยครับส่งนิสิตนักศึกษามาเรียนมวยไทยครับ กวาดล้มลงไป
โอ้โห
ล้มบ่อยๆนี้น้ำหนักตัว
โอ้โห
โดนศอกครับ โอ้โหนี่ถ้าน็อกไปนี่รางวัลพิเศษแล้วนะครับ ต้องได้รางวัลพิเศษนะครับ เรียบร้อยครับโอ้โห
ชัดๆของ The Winner อีกครั้งนึงครับลูกนี้ครับแข้งซ้ายไปก่อนครับติดการ์ดแล้วฟันโชว์โอ้โห ล้มทั้งยืนครับอย่างนี้
ถ้าแตกนี่เป็นเรื่องเลยครับโอ้โหดูครับ ระยะประชิดนะครับ ศอกครับสั้นๆครับ โอ้โหเต็มกรามเลยครับ ตาค้างเลยนะครับ นี่พยายามจะฝืนขึ้นมาแล้วครับดูครับ โอ้โห เป็นใครก็ต้องร่วงเลยครับแบบนี้ครับ นั่นแหละครับน้องยกฐานนั้นสุดยอดครับช่วยประคองศีรษะนะครับ ดูครับฟันเป้งเข้าไปครับโอ้โหเต็มเต็มกรามจริงๆครับ
โอ้โหไม่เหลือครับอย่างนี้โดนจังๆ